ฮัลโหล กดทีเดียว ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มาแล้ว
สวัสดีทุกคนจ้ะอนุโมทนาทุกคนด้วยนะที่ เรามีโอกาส
มาเจอกันในวันนี้
ไอ้ใครก็ได้เอานาฬิกาให้อาจารย์หน่อยน่าจะอยู่บนโต๊ะข้างในห้องเมื่อกี้นี้ ลืมหยิบมา ก็ เมื่อกี้ไปบรรยายที่ โพลีเออโพลีโพลีโพลีเทคนิคเมื่อกี้นี้ เด็กมันกำลังจะเรียนจบพรุ่งนี้เขาจะรับปริญญา ก็เลยมีโอกาสเข้าไปบรรยาย เด็กเทคนิคเทคโนเนี่ย น่าจะหลายที่แล้วเขาไปบรรยายมา แล้วก็มาบรรยายที่นี่ต่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ เดินทางไป ร้านกาแฟมัชรูม ตรงสนามบินเชียงใหม่เพราะว่า นัด นัดพวกลูกศิษย์ไว้ที่นั่น เพราะว่าที่สองที่เนี่ยเป็นที่ปิดหมดเลยคนนอกจะเข้าไม่ได้ก็เลยให้เขาไปเจอกันที่สนามบิน ตรงร้านกาแฟ เจ้าของร้านไม่รู้ เพราะอาจารย์มีเจตนาที่จะเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเฉยเพื่อที่จะไปกินกาแฟกันตามปกติ เจตนาเจตจำนงมีแค่นั้นเลยไม่ได้มีอย่างอื่น มันก็เลยเป็นเหตุให้ ทำให้ฮะ ข้างหลังไม่ได้ยิน เราตอนนี้ดังมากเลยนะ ถ้าข้างหลังไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินไหม อาจจะต้องเปลี่ยนจุดวางลำโพงแล้วเท่านั้นโอ้เสียงดังอยู่แล้วข้างหลังไม่ได้อาจจะเป็นเพราะพัดลมมันดังหรือเปล่า แล้วมันจะมันจะวางมัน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 เป็นแบบไม่มีสายใช่ไหม วางตรงเก้าอี้ เนี่ยเก้าอี้ตรงเต็นท์นี่ว่ะเต็นท์ข้างขวา โอ้ยตรงนี้มันจะอะไรตรงนู้นดิโน่นข้างนอกนะ เออโต๊ะขาวนั่นแหละใช่นั่นแหละวางเข้าไปในเต็นท์ ไม่ต้องหันไปข้างหลังนะก็ได้เลยเดี๋ยวข้างหน้าก็จะไม่ได้ยินทีเนี้ย ประมาณนี้ได้ไหมอ๋อพอเวลาตรงนู้นปุ๊บตรงนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยได้ยินแต่เราได้ยินไหม และข้างนี้ได้ยินไหมเนาะ ได้ยินชัดไหม ชัดเนาะ โอเค ได้ยินชัดแล้วเนาะข้างหน้านี่ได้ยินเนาะโอเค ก็เดี๋ยวจากพอเวลาเสร็จที่สนามบิน สามโมงครึ่งทีนี้มันตรงนี้ก็จะเลทหน่อยนึงก็จะน่าจะประมาณสักสี่โมง แล้วก็จะมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวที่ร้านกาแฟที่สนามบิน แล้วเขาก็ไม่ เขาไม่ไม่รู้เขาเข้าใจว่าอาจารย์ไปจัดงานแต่ความเป็นจริงเราไปเจอแค่พวกลูกศิษย์เรากลุ่มเล็กๆที่เขามาคงไม่ได้กี่คนหรอกสิบไม่เกินสิบคนอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เดินทางมาได้อะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็ตกใจเพราะเขาบอกเขามีงานเราบอกว่าโอ๊ยเราแค่ไปนั่งกินกาแฟเฉยๆไม่ได้ไปจัดงานอะไรแค่ไปนั่งคุยกันกับลูกกลุ่มลูกศิษย์แต่จะชอบนั่งคุยกันกับกลุ่มลูกศิษย์ คุยกันน้อยๆไม่เยอะอย่างเงี้ยมันดีตรงไงรู้ไหมเวลาคุยกันสภาวะธรรมมันจะมาละเอียดมันจะละเอียดมากเขาถามอย่างเงี้ยถามเรื่องการปฏิบัติ นั่งเป็นยังไงภาวนาเป็นยังไงมันจะละเอียดละออมาก อาจจะจะชอบเวลาคุยกันแบบเงียบๆเบาๆสบายเอาจริงๆอาจจะไม่ได้ชอบด่านะเหนื่อยเวลาแหกปากก็เยอะมันเหนื่อยเหมือนกันนะ เวลาแบบมันวีดวีดวีดขึ้นมาเราเป็นคนแก่เงี้ยผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเราสังเกตตัวเองดีเวลาเราโกรธอะ ด่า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 เสร็จปุ๊บนี่ความดันขึ้นนะ ลมกินนะเพราะว่าอะไรอ่ะมันเหนื่อยไงมันใช้พลังงานเยอะมันใช้แรงเยอะอ่ะ อาจารย์เวลาใช้ด่าอาจารย์ด่าต่อเนื่องสี่ชั่วโมงคิดดูแล้วกันว่ามันจะพลังงานมันจะขนาดไหนอ่ะมันดึงออกไปเวลาอาจารย์ด่าเสร็จเนี่ยหลังจากลงไลฟ์สดเสร็จเนี่ยอาจารย์ถอนหายใจนะไม่มีใครเห็นเบื้องหลังหรอกว่าอาจารย์เนี่ย เหนื่อยขนาดไหนกับการด่า แต่ว่าก็ด่าก็เต็มใจในการด่าแล้วก็ยินดีในการด่าต่อไป เหนื่อยก็ยอมมันเป็นเหมือนแบบฝึกออกกำลังกายทางปอดไปในตัว ด่าเยอะดีนะแต่เวลาอาจารย์พูดสภาวะธรรมแบบสบายๆอ่ะพูดสบายๆค่อยๆพูดทีละนิดอันนี้ happy เพราะว่าอะไรมันค่อยๆพูดทีละนิดไม่ต้องออกแรงเยอะไม่ต้องออกเสียงเยอะค่อยๆพูดไปทีละนิดค่อยๆไล่ลำดับไปทีละอย่างมันก็เลยทำให้สบายในการบอกในการกล่าวในการพูดมันก็ดียิ่งขึ้นเหมือนวันนี้ที่อาจารย์มา พวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องพูดกระโชกโฮกฮากเพราะพวกเราเนี่ยมีวุฒิภาวะ บางคนเนี่ยอาจจะปฏิบัติภาวนามาบ้างแล้ว บางคนอาจจะนั่งสมาธิเดินจงกรมบ้างแล้ว พวกเราเป็นผู้สูงอายุหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าทุกคนเนี่ยมา ฟังธรรมกันเพื่ออะไร ถ้าเวลาจะไปสอนจะจะมีการไปสอนผู้ป่วยติดเตียง วัยชราใกล้เสียชีวิต อาจจะไปสอนเพื่ออะไรจุดประสงค์เพื่อให้เขาเตรียมตัวรอคอยการตาย มีสติในการรอคอยการตาย พวกเราทุกคนต้องยอมรับนะว่าเราเดินสู่ความตายอย่างแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นชีวิตอย่างเนี้ยเป็นชีวิตที่เราเดินมาสู่จุดนี้ได้ซึ่งอาจารย์ยังไม่รู้ซ้ำว่า ชีวิตอาจารย์จะเดินมาถึงจุดนี้ได้หรือเปล่าจุดที่เรียกตัวเองว่าผู้สูงอายุเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ไหม แต่วันนี้พวกเราทุกคนสามารถเดินมาสู่จุดที่เรียกว่าผู้สูงอายุได้ แสดงว่าก็เดินมาแบบไม่ธรรมดาเหมือนกัน แสดงว่ามาด้วยกำลังของอินทรีย์บารมีของตัวเองแบบไม่ธรรมดาเหมือนกัน ดังนั้นหน้าที่เราตอนนี้เราเดินมาถึงจุดนี้แล้วมันเป็นช่วงบั้นปลายชีวิต มันเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตที่เราจะมีชีวิตต่อไปเนี่ยเราต้องอยู่บนหลักของสติสัมปชัญญะ เราต้องเริ่มต้นในการดำรงสติเพื่อมีสติในการรอคอยต่อการตายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทีนี้การมีสติในการรอคอยการตาย มันต้องทำยังไง การที่เรามีสติในการรอคอยการตายอย่างแรกเลยคือเราต้องพิจารณามันเสมอว่า เรามีความตายเป็นที่ตั้ง เรามีความตายอย่างแน่นอนเราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ถ้าเราคิดอย่างนี้เราจะรอคอยมันจะไม่เกิดความหวาดกลัว แต่คนที่ไม่มีสติในการรอคอยต่อความตายเราจะเกิดความหวาดกลัว กลัวว่ามันจะมาเวลาไหนกลัวว่ามันจะมาตอนไหนกลัวเวลาที่มันมาแล้วมันจะเจ็บป่วยได้ไข้ยังไงเราจะเกิดความกลัวกับเรื่องพวกนี้ ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรมีสติรอคอยมันเลยเพราะอะไรมันมาแน่ แต่ที่ไม่แน่ในความตายคืออะไรเวลา เราไม่รู้เวลาว่าเวลาไหนเราจะตายกี่โมงกี่นาทีกี่วินาทีวันไหน เดือนไหนปีไหนอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะตายตอนไหน แต่เรารู้ได้ว่าตายอย่างแน่นอน อันนี้ทุกคนรับรู้ได้แต่คำถามคือการที่เราจะตั้งสติในการรอคอยมันต้องคิดพิจารณายังไงเช่น เราพิจารณาว่าในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้ เราอาจจะหยุดลมหายใจไปเลยก็ได้ในขณะนี้เราอาจจะหยุดลมหายใจหรืออาจจะตายไปในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ในขณะนี้เลยก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยหัวใจอาจจะล้มเหลวก็ได้เนี่ยเรามีสติรอคอยมันอย่างเงี้ยรอคอยว่าเดินเดินอยู่ล้มแล้วเราอาจจะหยุดลมหายใจไปเลยก็ได้กำลังนั่งอยู่แล้วเรากำลังหมดลมหายใจไปเลยก็ได้กำลังนอนอยู่วันรุ่งขึ้นเราอาจจะไม่ตื่นนอนมาอีกเลยก็ได้ ให้เรารอคอยมันมีสติคิดถึงมันแบบเนี้ยตลอดเวลาอย่าหยุดคิดคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยตอนเราเรากินข้าวอยู่ข้าวอาจจะไปอุดหลอดลมเราแล้วเกิดความตายตอนนี้เลยก็ได้นะ เรากำลังกินน้ำอยู่นะเราอาจจะสำลักน้ำตายตอนนี้เลยก็ได้นะนี่เรียกว่าคนที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท คนที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเมื่อตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แล้วในปัจจุบันขณะ ถ้าเรายังมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตอยู่ มีสติในการรอคอยการตายบวกกับศึกษาหลักธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วนำธรรมะมาเริ่มปฏิบัติตามด้วยการรักษาศีลห้าให้มั่นคง ทำสมาธิให้จดจ่ออยู่ในอารมณ์อันเดียวทำวิปัสสนาคือการรู้เห็นตามความเป็นจริงของหลักสัจจะความจริงของโลกนี้ ถ้าเราสามารถพินิจพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุผลเหล่านี้ได้ เราจะเป็นผู้สูงอายุที่มีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายอย่างดีที่สุด เหนือกว่าผู้สูงอายุทุกคนผู้สูงอายุที่นี่ค่อนข้างได้เปรียบ ได้เปรียบตรงที่อะไร เราอยู่ในบรรยากาศแวดล้อมที่ดี เราอยู่ในบรรยากาศที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟัง เรามีโอกาสในการที่จะนำธรรมที่ได้ยินได้ฟังนี้ไปปฏิบัติตาม หลังจากวันนี้เป็นต้นไปได้ หลักการปฏิบัติของผู้สูงอายุ ไม่ยาก วิธีการผู้สูงอายุบางคนนอนเยอะ ให้ทำยังไงนอนดูลมหายใจของตัวเอง ผู้สูงอายุบางคนนั่งเยอะให้นั่งดูลมหายใจของตัวเอง ผู้สูงอายุบางคนเดินเยอะให้เดินดูอิริยาบถเคลื่อนไหวของตัวเองเดินดูขานะ หรือใครทำทุกอิริยาบถเลยได้ทุกอิริยาบถนั่งสลับเดินสลับยืนสลับนอน เปลี่ยนอิริยาบถในการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เราลองกลับมาถามตัวเราเองดูซิว่าในวันนี้เราเป็นผู้สูงอายุแล้ว เรายังมีเรื่องให้กังวลกับเรื่องใดอยู่ไหม เรายังมีเรื่องให้ทุกข์ร้อนใจกับสิ่งใดอยู่ไหม เรายังมีเรื่องที่เราจะต้องทำอะไรอยู่อีกไหมที่ยังเป็นความอยากในใจเรา ถ้ายังมีอยู่วางมันลงซะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเราต้องทำ เราต้องทำเรื่องนี้ให้ได้ก่อนตายเราต้องทำเรื่องนี้สำเร็จก่อนเราตายเราต้องทำเรื่องนี้ให้บริบูรณ์สมบูรณ์ก่อนที่เราจะตายไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้นแล้วมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จสิ่งนั้นจะได้ดีหรือไม่ได้ดีไม่ต้องหน้าที่เราคือปล่อยวางไปตามความเป็นจริง อะไรมันจะเป็นปล่อยให้มันเป็นไปอะไรมันจะมีมันจะไม่มีปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวมันเอง หน้าที่เราเตรียมสติรอคอยการตายความกังวลภาษาบาลีใช้คำว่าปริโภท ไอ้ตัวปริโภทคือความกังวลเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยติดค้างในใจ การติดค้างในใจเนี่ยมันมีโทษ โทษมันจะเป็นยังไงมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจไอ้อาการของการเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยเรียกว่าอกุศล อกุศลเกิดขึ้นในใจเรียกว่าบาป บาปอกุศลที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในใจ เมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้นในใจมันจะเริ่มส่งผลไปที่อะไรต่อการกระทำทางกายคำพูดทางวาจา ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไร